สวัสดีครับผมพบกับผมช่อง VchaiBlog แล้วก็พี่ยุทธจากช่อง
เดอะยุทธสตอรี่ครับ
วันนี้เราสองคนมาทำอะไรพี่
เราจะมานอนค้าง กางเต็นท์ค้างคืนแล้วก็พรุ่งนี้เราจะชมทะเลหมอกแต่เช้าเลยม่อนต่าแอะครับ
ม่อนต่าแอะนะฮะ
ครับ
ม่อนต่าแอะ
ครับผม
กลางป่าเลยใช่ไหมตรงนี้
กลางป่าเลยครับ
เป็นเขตชายแดนไหมอะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นน่าจะเป็นเขตอุทยานของห้วยน้ำดัง
อ๋อก็คือขึ้นมาหน่อยหนึ่งจากบ้านพี่ยุทธนะครับผมบ้านพี่ชื่อบ้านอะไรนะลืมละ
ครับ ใช่ บ้านผมบ้านแม่หาด
บ้านแม่หาดนะฮะ
ครับ
ขึ้นมาแล้วก็พี่ยุทธเอารถ <laughs> กระบะ ต้องชำนาญทางหน่อยเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ครับ
เกือบจะไม่รอด <laughs>
<laughs> เกือบไม่รอดนะ ตอนนี้อยู่ในป่าแบบโอ้โหนะป่าดิบชื้นไหมไม่รู้
เนอะเข้าแล้วนะใช่ละ
เข้านะ
ตรงเนี้ยเข้าละครับ
โอเคเดี๋ยวมาดูพี่ยุทธกางเต็นท์แล้วก็นอนตรงตูบน้อยกันนะครับ พี่กางได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวดูก่อนเนาะ
ด้วย
มันต้องต่ออันนี้ก่อนใช่ป่ะ
ครับพี่ดึงไม่ต้องต่อดึงกลางออกมาเลย อย่าพี่กางพื้นมันก่อน
อ๋อ
มันจะงัดเข้าไปตรงร่องมันพอดีมันจะเป็นเส้นตรงๆอ่ะพี่
ยาวเลยใช่ไหม
ใช่นั่นแหละมันจะโค้งๆหน่อย แบบนั้นเลยครับ นะ โอเค มันจะเป็น2เส้นนะถูกแล้วพี่มันจะเป็น2เส้นครับ ต่อให้มันเป็นเส้นยาว2เส้น
ถ้าหนาวนี่นะเสื้อกันหนาวนี่เลยนะนี่
เสื้อกันหนาวโอ้ยผืนใหญ่มากเลยนะเนี่ย โอ้โหพี่
นี่มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งถ้าหนาว
ยุทธนะครับผม
นี่
พี่ว่าหนาวไหมไม่เท่าไหร่เนาะ
ตอนนี้พี่ว่าอย่างเลยเนี่ย
<laughs> ยังนะฮะพี่ยุทธนะครับผมพี่ยุทธกางเต็นท์เรียบร้อยนะ
ยัง กางเต็นท์เรียบร้อย
แล้วก็ดังไฟเรียบร้อย
ใช่ครับเดี๋ยวจะขึ้นไปดูดาวกันก่อน
ได้
เนาะ
เต็นท์เรียบร้อยพี่รูดซิปหน่อยอย่ายุงเข้า
โอเคขึ้นไปดูดาวตรงม่อนต่าแอะ
อ๋อขึ้นไปดูดาวตรงม่อนต่าแอะอันนี้ทางขึ้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับทางขึ้น
โอ้โห ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วพี่
เกือบจะ2 ทุ่มแล้วอีก10 นาที2 ทุ่ม
อีก10 นาที2 ทุ่ม
ใช่ครับ
หนาวไหมตอนนี้
ตอนนี้เย็นๆนะ
ลมแรงเหมือนกันนะพี่เนาะ
ปั้มกับเต็นท์ด้วยถ้าไม่ร้อนกว่าเมื่อกี้
<laughs> กางเต็นท์นะ ไปเราเดินตามพี่ยุทธไปนะครับ มันชันมากเลยนะพี่
ทันไหม
ชันพี่มองเห็นไหม
ขึ้นไหม
ไกลไหมจาก
ไม่ไกลนี่ก็ถึงเลยเนี่ย
ตูบเรา อ๋อนี่
นี่ตรงเนี้ยเนี่ย
อ๋อม่อนตะแอะนะฮะนี่พี่กำลังพาเดินอ๋อใกล้กว่าดีนะ
นี่พรุ่งนี้ทะเลหมอกเต็มเลยนะนั่นน่ะตัวอำเภอเวียงแหง
อ๋อเราเห็นตัวอำเภอเวียงแหงเนาะ อันนี้ม่อนตะแอะเนาะ
แต่ตอนเช้าไม่เห็นนะเพราะว่ามีแต่หมอก
บ้านนามนเหรอพี่
ใช่
อันนี้เราอยู่บ้านนามนใช่ไหม
ใช่อยู่ในเขตบ้านนามน
อืม
บ้านผมบ้านแม่หาดขึ้นมาอีกนิดนึงก็เป็นที่เราเติมน้ำมันเมื่อกี้บ้านนามน
อ๋อบ้านนามนก็เป็นกะเหรี่ยงเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน
อืม
กะเหรี่ยงเหมือนกัน
อ๋อแล้วมานอนตรงนี้ได้ใช่ไหมพี่
ได้เนี่ยเราจะมากางเต็นท์นอนแถวเนี้ยเนี่ย
เต็มไปหมดเลยนะ
เต็มไปหมดนะ
ช่วงนี้นิวเยียออกช่วงเขาดาว
เขาดาว
นะ โอ้ม่อนตาแอะนะฮะ นี่ม่อนตาแอะ ลม
แล้วเกมห้าดีเนี่ย
แล้ว กูเมาเนี่ย
อ๋อ
กูเมาดอนเนาะ ก็นี่กูบีบีด้วยแหละ
โอ้ยมันเจ้าเทียคิวไอ้
จะมาซีเบีย ซีเวช่วย
ออนซีโอนี่
ชอบเดือดกันเนี่ย
อ๋อถึง เอ๊ะมีเราเมื่อกี้ได้เอาแก้วมาไหม
ลองดูครับ
บาดมีเหรอเนาะ
ก็ตุ๊เว นี่โอ
มาม่าใช่ไหมครับ
้ มาม่าอันนี้ไว้ต้มมาม่าเนาะโอ้โหไส้กรอกอีกโอ้โห
ต้มข้าวไหม
หมูก็มีนะ
แต่ว่ามาบ่อยใช่ไหมครับเนี่ยมาบ่อยใช่ไหมน้อง
ช่วงเขาดาวนะเอ๊ะเนาะ
ครับผม
ช่วงเขาดาว บ่อยบ่อย
มีหมูด้วย ครับผมตอนนี้ก็เวลาดึกแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะน่าจะนอนแล้วเนาะ
ครับผม
นอนแล้วนะฮะท่ามกลางลมหนาวแล้วก็ มีน้องๆขึ้นมานอนเป็นเพื่อนด้วยแต่เขาไปนอนข้างบนม่อนใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมพี่ยุทธ <laughs> พี่ยุทธเรานะพี่ยุทธเป็นคนพามาเที่ยวนะครับ ต้องบอกว่าต้องคนพื้นที่จริงๆเพราะว่ามันขึ้นมาทางค่อนข้างลำบากนะครับ เดี๋ยวเราจะนอนแล้วเดี๋ยวตื่นแต่เช้าไปดูทะเลหมอกนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้ากับบรรยากาศสวยๆดวงอาทิตย์ขึ้นทะเลหมอกเดี๋ยวพี่ยุทธมีแผนว่าจะพาเราไปดูน้ำตก
ตก ครับ
น้ำตกด้วย
ดูทะเลหมอกช่วงเช้าเสร็จสายๆก็ไปน้ำตก
นะครับผม ก็โอ้ที่เที่ยวเยอะนะที่เนี่ยได้เปรียบเรื่องทรัพยากรธรรมชาติมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้เช้าสวัสดีครับ
แต่นี่มันเป็นแค่แต่อำเภอ เออน่ะไม่รับร้อนแน่
เรามานอนกางเต็นท์กันที่ดอยม่อน
ม่อนตะแอะ
ม่อนตาแอะนะคำว่าม่อนก็แปลว่าดอยเนาะ
ใช่
คำว่าตาแอะก็แปลว่า ความรัก
ความรัก
เป็นความรักนะฮะเป็นภาษา
ภาษากะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง นะครับผมม่อนตาแอะวันนี้เรามี เพื่อนมาร่วมทริปนะฮะพี่ยุทธนะครับจาก The Youth Story ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไปติดตามพี่ยุทธได้นะที่ The Youth Story นะครับผมที่พาเราขึ้นมา on tour บนนี้เรานอนกันเมื่อคืนนี้อากาศหนาวมาก แล้วก็น้องๆที่ ยังนอนกันอยู่เลยนะ น้องๆที่มาร่วมนอนด้วยฮะตอนนี้เรานั่งอยู่เพื่อที่จะรอดูทะเลหมอกแล้วก็ดวงอาทิตย์ขึ้น แต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะได้เห็นไหม
วันนี้หมอกจางเพราะว่าฝนจะตก
หมอกจางฝนจะตก นะฮะอุตส่าห์ขึ้นมา
เมฆขึ้น
<laughs> เมฆขึ้น ไอ้เหลืองๆนั่นคืออะไรพี่ข้าวใช่ไหม
ใช่ครับ ข้าวเกี่ยวข้าวหมดเลย
แล้วก็ ไอ้สายๆนั่นคือ เป็นสายเมฆเป็นสายเมฆที่กำลังลอยนะครับ ก็ โอ้เมื่อคืนนี้เหมือนหลับๆตื่นๆนะพี่ยุทธนี่หลับดีมาก <laughs> หลับตื่นๆนะฮะมันไม่ค่อยชินด้วยแล้วก็กลัวผีมันผีหลอก <laughs> เดี๋ยวเราดูดวงอาทิตย์ขึ้นนั่งรอตรงนี้นะครับผม อันนี้ที่เราเห็นนี่เป็นหมู่บ้านอะไรครับที่ตรงนี้
นามน
เป็นหมู่บ้านนามน
ใช่นะนามน
ไอ้นี่เป็นหุบเขาเป็นทุ่งนาหมดเลยนะฮะ
ใช่
แล้วหมู่บ้านเวียงแหงไปทางไหน
นู่นอีกไปข้างล่างอีก ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นหุบเขาหมู่บ้านนามนนะ
ใช่ อำเภอเวียงแหงมันจะเป็น ฝั่งเนี่ยภูเขาตรงกลางเป็นแม่น้ำกับนาขึ้นไปฝั่งนู้นมันเป็นภูเขาอีก
อ๋อเป็นดอย
มันหมู่บ้านมันจะอยู่รอบ
รอบเลาะตามทุ่งนา
เลาะตามแม่น้ำ
แม่น้ำอะไรพี่ตรงนี้
กับทุ่งนาเนี่ย แม่น้ำ ก็ถ้าอยู่ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำหาดเนี่ย
แม่น้ำหาดแม่น้ำแม่หาด
แม่หาด ลงไปก็เป็นแม่แตะ
แม่น้ำแม่หาดไหลลงแม่น้ำแม่แตะ แม่น้ำแม่แตะไหลลงแม่น้ำปิง
แม่แตะ ใช่
เป็นสาขาของแม่น้ำปิงอะเนาะ
ใช่
ที่เราเห็นนี่เป็นสายๆนี่คือหมอกเนาะ
ใช่ที่เป็นใสๆนี่
ภูเขานี่มีชื่อไหมครับ
อืม
ภูเขาแดนลาวภูเขาผีปันน้ำภูเขาอะไรรู้ไหม
มันก็ น่าจะเป็นผาแดงนะ
ผาแดง อ๋อนี่นะฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเขตฝั่งนู้นเป็นอุทยานผาแดงอ่ะ
อ๋อตรงนี้นะฮะ
ฝั่งนู้นนะ แต่ถ้าเป็นที่เราอยู่ในห้วยน้ำดัง
เออนี่ห้วยน้ำดัง
ใช่
ห้วยน้ำดังของแม่ฮ่องสอนไม่ใช่เหรอ
มันข้ามได้เขตกันหมดอ่ะ
อ๋ออันนี้ไปปลายได้นะพี่นะ
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้พี่ยุทธนะฮะพาเรามาพี่ยุทธก็จะเป็นสายทัวร์นะติดตามพี่ยุทธได้ที่ช่องไหนนะ
ช่อง The Youth Story ครับสายเที่ยว เที่ยวป่า เที่ยวป่าด้วยมีผสมกันหลายอย่างชีวิตบ้านๆอ่ะ ครับ
<laughs> ชีวิตบ้านๆ
ครับ
กับชายุทธนะครับ
<laughs>
<laughs> ก็พาหาปลาพาเอาชีวิตรอดในป่าเนาะ
กับ เดอะยุทธ เดอะยุทธตาเท่ายุทธ
มี ตาเท่ายุทธ มีหาหน่อไม้มีหาเห็ดมี
ครับ
สารพัดเลยนะฮะ
สารพัดหลายอย่างช่องผม
<laughs> พี่ยุทธเนี่ยก็จะได้เปรียบหน่อยเพราะว่าธรรมชาติสวย
มีหลายรายการ <laughs>
แล้วกำลังสอนทำอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็มี สอนถักเชือกบ้างแล้วก็สอนภาษากะเหรี่ยงบ้างเงี้ย
มีเพลงด้วยเนาะ
ครับ
แต่งเองไหมเพลง
เพลงนี้อีกช่องหนึ่ง
อ๋อกำลังทำอยู่เลย
ทำกับเพื่อนแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำละ
เพื่อนเขารวยแล้ว
เพื่อน ยังไม่ได้กลับไปหาเลยอยากว่าจะไปหาอยู่นะเนี่ย ฮะ
ใครก็ขึ้นมานอนกลางก็ได้ใช่ไหม
ได้หมด
เอาเต็นท์เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้เนาะ
ได้
เป็นใครเป็นไม่ใช่หมู่บ้านเราก็ได้ใช่ไหมมาจากเวียงแหงมาจากเชียงใหม่มาจากไหนก็ขึ้นมาได้
ได้หมดได้หมด
เขาไม่ห่วงไม่อะไรเนาะ
ไม่ห่วงไม่ห่วง
ก็สามารถเอาเต็นท์มานอนได้แต่มันทางมันไม่ดีนะฮะ <laughs> ทางไม่ดีมาก
ทางนี้ต้องให้คนที่อยู่พื้นที่มาส่งขึ้นมาส่ง
ใช่ มันอันตรายนะฮะ
แต่ถ้าคนขับวิบากเป็นก็
เอามอเตอร์ไซค์
สบาย
เอาเต็นท์มานอนได้เลย ตอนนี้ดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะให้เราเห็นแสงสว่างอยู่นะฮะตอนนี้พี่ยุทธก็ <laughs> ตั้งถ่ายตอนนี้มันลอยขึ้นไปข้างบนนะฮะ
ได้เห็นแวบหนึ่ง
เห็นแวบหนึ่ง
<laughs>
เป็นแสงสีทองวูบเข้ามาเป็นลำแสงแล้วก็ตัดกับหมอกที่เป็นสายอยู่นะฮะเข้ากับโอ้โหบรรยากาศแบบรุ่งเรืองมาก
เดี๋ยวถ่ายทำเล็บไว้อยู่เดี๋ยวไปดูเลย
เอาไปข้างบนใช่ไหมฮะ
ใช่ตั้งกล้องไว้อยู่
อ๋อเนาะ เดี๋ยวไปดูภาพสวยๆที่ The You Story ที่พี่ยุทธถ่ายทำแลบให้มันแบบวิ่งเร็วๆอ่ะเราจะเห็นมันความเปลี่ยนแปลงแบบวิ่งฟุบๆเลยเนาะ
ใช่ครับ ก็ยังโชคดีนะครับพระอาทิตย์ออกมาให้ชื่นชมแวบหนึ่ง แต่ตอนนี้หายเข้าไปในกลีบเมฆอีกแล้วครับ นอนนี่โอ้ สามานอนเป็นเพื่อน โอ้โอ้ ตัวยิ่งไปไหม และหรือว่าเนี่ย ฮะเนี่ยเลยฮานาโตนปฏิละ ท่านปากกระเป๋าพี่โลยอ่ะ เวลา กินกาแฟกระป๋องเนี่ยเนาะ เดี๋ยวแก้ตัวใหม่ครับรอบหน้า